กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ เรามาลุ้นกันนะครับลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรจากคลิปนี้บ้าง <laughs> วันนี้นะฮะคลิปนี้นะ อยู่ที่โชว์รูมแต่ว่าเลิกงานแล้วนะครับผมเราจะมาทำการเปิดกล่องสุ่ม ไม่ใช่เป็นกล่องสุ่มแบบว่าได้รถยนต์นะฮะแต่เป็นกล่องสุ่มที่อาหารทะเลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ นี่ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีใครกลับบ้านนะครับ
อยากกินหอยเชลล์
รอเปิดกล่องสุ่มกันทุกคนเลย
อยากกินหอยเชลล์อยากกินหอยเชลล์
อันนี้กล่องสุ่มเท่าไหร่นะ
กล่อง
ว้าย
ห้าร้อยรวมค่าส่งก็เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
ห้าร้อย ลงค่าส่งเป็นเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
ค่าส่งสองร้อยยี่สิบ
หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์
ไม่ไม่ค่าส่งน่ะร้อย ร้อยเจ็ดสิบบาทแต่มันมีค่ากล่องกับน้ำ
อ๋อค่าส่งร้อยเจ็ดสิบ
เอามีดกรีดเลยไหม
แข็งอีกห้าสิบ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
ถ่ายถ่ายแม่บ้านไหม
ไม่รู้ซื้อน้ำแข็งไปอีก
โอ้ย ยังไม่ซื้อน้ำแข็งไปเองเนี่ย
เอาพี่กรีดก็ได้พี่ปุ้ย
ไหนละมีด
เขาอัดมาให้
อะ หอยเชลล์หอยเชลล์พี่เมย์ถือมีดมาทำไม
มีดอยู่กับพี่เมย์
ไหนล่ะ
วะให้สองคนนี้
นี่เดี๋ยวเราให้เขาเปิดกล่องกันก่อน
เออ แกะข้างๆนี้เนี่ย
ดูซิจะได้อะไร ตัดเลย
เฮ้ย
กรีดข้างๆดิพี่เมย์
เนี่ยเกลียดตรงฝามันเนี่ย
กรีดตรงรอยเลาะรอยแยกมันนะเออ
มันจะได้เป็นฝาพับเข้ามาอย่างนี้ได้ไง
ไหนไหนดูหน่อยไม่เขาหรือเปล่า
นะ
พี่กบมา
เฮ้ย
โอ้
นี่
เหี้ยปลาตาย
เดี๋ยวนะ อันนี้กล่องสุ่มห้าร้อยใช่ไหม
กั้งกั้งกั้ง
กล่องสุ่มห้าร้อย
นี่หอยหอย
แล้วมาจับ
นี่ไงนี่เอาใส่ตรงนี้พี่เมย์ อุ้ยกั้งยังเยอะหัวโชว์รูมพัสดุ
อ่ะ ส้มส้มเอามาใส่ฝั่งฝั่งนี้
อ่ะพี่เมย์
ปลาเก๋านะอันนี้ปลาอะไร
อันนี้เป็นกระพงเน่า
อุ้ยกั้งเยอะนะกั้งเยอะ
โอ้ปลากระพงแบบตัว
อุ้ยกระพงใหญ่
มาก ใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก ดูแขนดิ
เออ
แบบแขนคุณใหญ่
แขนคุณใหญ่กว่า
อันนั้นปลาอะไรอันนั้นปลาอะไร
ปลาหมึก
กั้งตัวใหญ่
เอาทีละอย่างนี่ทีละอย่าง
ทีละอย่าง อันนี้คือไข่มันเหรอ
เปิดหีบ
เฮ้ย มันเยอะนะเนี่ย
อันนี้หีบเท่าไหร่อันนี้หีบห้าร้อยเนี่ย
ห้าร้อย
นี่
ปลาหมึกแบบแค่กินมันนั่นเฉยกั้งกั้ง
ไอ้เหี้ยทั้งล่างมีน้ำแข็งหรือเปล่า
นับตัวได้เลยพี่เมย์
มันมันคนละอย่างกัน
อันนี้คืออะไร
กั้งคือกัน
กั้ง
นี่
ไส้เดือน
อันนี้หอยอะไรนะ
หอย
หอยเชลล์
กั้ง
เชลล์
หอยเชลล์
หอยเชลล์
ส้มก็หยิบมาดิหอยเชลล์ระวังนี่
เย็น โอ้น้ำเย็นเลย
กั้งยังเยอะเว้ย ปูปู
นี่หอยเชลล์ มีปูด้วยนะครับ ปู อันนั้นปูอะไร ปูดาว ใช่ไหม เขาเรียกปูดาวปะ
มันคุ้มมากเลยอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
คล้ายๆปูม้าน่ะ
เออน่าจะใช่นะ
น่าจะใช่แหละ ตัวใหญ่นะนี่
โอ้หมาเธอ
ได้เยอะ
ถ้าปูม้ามันเป็นอีกลายหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ได้เยอะ ได้กั้งตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ เย็น
เฮ้ย เยอะนะเนี่ย
เออ
เยอะเยอะ
กินทั้งทั้งบ้านได้เลยอ่ะ กินได้ทั้งบ้านอ่ะ
นี่ดูซิ จะคุ้มไหมห้าร้อยที่จ่ายไป
อ่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เหี้ยเอ้ย
ปักไม่ไหว อุ้ยมีไข่ด้วย
เฮ้ยมันเยอะว่ะเยอะจริงๆ
กุ้งตัวใหญ่อยู่เด้อ
อันนี้กุ้งอะไรนี่
โอ้ปูอะไรอ่ะ
เขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้ง
กุ้งกุ้งแม่น้ำค่ะ
กุ้งแม่น้ำไหมน้
กุ้งกล้ามคาม
กุ้งกามกาม
เอาจริงๆดูสี
กุ้งกามกาม
จริงๆมันชื่อกุ้งกล้ามคามเพราะกล้ามมันน้ำเงิน
เออ
คือมันเย็นเว้ย
กุ้งแม่น้ำแม่น้ำทะเลใช่ไหม เฮ้ยอันนี้อะไรนี่
อันนี้กั้งกั้งอันนี้กั้ง
กั้ง
อันนี้ล่ะ
นี่
อันนี้ก็กั้ง
กระดาน
อันนี้ล่ะ
กั้งเหมือนกัน
อันนี้กั้งกระดานอันนี้กั้งแก้ว กำลังถ่าย YouTube อยู่ค่ะ
เปิดฮีป
กุ้งนะคะ ตัวใหญ่มาก
ห้าร้อยอ่ะกล่องสุ่มเยอะมาก
เยอะ
หนู
รับจบต่อไหมครับผมขายสี่ร้อย
ตัวยังใหญ่ตัวยังใหญ่เนี่ย
เย็น
ตัวนี้นะดูอ่ะ
ห้าร้อยคุ้มนะเนี่ย
คุ้มคุ้ม
อ๋อมันแล้วแต่เราจะเปิดใช่ไหม
นี่นะ
ใช่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้อะไร
ได้อะไรบ้างแต่ว่าเขาก็น่าจะจัดให้แบบ
เออแต่มันก็ประมาณนี้แหละ
เฮ้ยเยอะมากเลยคุณผู้ชม
ไม่
แต่บางแต่บางวันมันจะมีกุ้งมังกร
คือแบบ เปิดมาขนาดนี้ยังไม่หมดเลยนะ
ชอบหอยอ่ะ
แรปเตอร์อะไรก็มีใช่ไหม
หอยเชลล์
หอยเชลล์
ไหนแรปเตอร์
กุ้งไม่พูดหมายถึงว่าบางวันอะ
นี่ไง หอยเลย
กุ้งแรปเตอร์เขามีแต่ล็อบเตอร์
เออ
โอ้ย
อันนั้นรถสงสัยขายรถเยอะ
เย็น
อันนั้นฟอร์ด
ภาษาอังกฤษซบเออ อะไรวะ
นี่นะครับดูปู
หอยเชลล์เยอะมากนะนี่
หอยยังไม่หมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาเรียกกั้งเขาเรียกกั้งตอนนี้
อุ้ยเยอะจริงๆ
มีกั้งทะเลกับกั้งน้ำมูลครับ
เดี๋ยวเอาปลาหมึกขึ้นมาดีกว่าเนาะ
ตัวที่เมย์จับชื่ออะไร เนื้อมันจะแน่น
กุ้ง
กั้ง
แน่นแน่น
กั้งเหมือนกันค่ะ
อันนี้กั้งหินอันนี้กั้งดินทราย
อันนี้กั้งกระดานอันนี้กั้งแก้ว
โอ้ย
อันนี้ปูอันนี้ปลากระพง
เว หอยยังเยอะ
เย็นอะ
หอยเชลล์
ห้าร้อย
ชอบใจหอยนี่แหละ
อุ๊ย อุ๊ยปลาหมึก
ใครก็เคย
อันนี้ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกยังไม่หมด
โอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมยังไม่หมดเลยนะครับ
ห้าร้อยเยอะมาก
โอ้ย ขโมย
เมย์สั่งจากที่ไหนอะ
ในเพจค่ะ
เอาให้ตัวนี้ทอง
มีหนูใครจุ๋มอ่ะสั่งสองคนอ่ะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เยอะขนาดนี้
คือแบบเย็นมือมาก
อันนี้คือยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
พี่ยาดูดิเอาออกมาให้หมด
คุ้มคุ้มคุ้มกับบ้านพี่เมย์มากเลย
เฮ้ยคุ้มมากหอยเชลล์ครับ
หอยเชลล์
อุ้ยเหี้ย หอยหลุด
ก็หอยเมย์
ใส่เปลือกก่อน
หอยหนูนี่แหละ
อันนั้นหอยเมย์ยังใหญ่อะ
อุ้ยหอยหลุดลงมา
ดูของพี่ยาแล้วอันนี้หอยหลุด
หอยหลุด หอยหลุด
ใส่หอยใส่หอย
ว่านั่งดีจะตายมาหอยกูหลุดได้ไง
ป้าป้าเอาหน้ามาเจ๊เลย
โอ้ยเย็น
โอ้โห
อันนี้คือเฮ้ยนั่นตัว
คือ
มันเอามันถือมาไม่หมด
อะไรวะเนี่ย มัน
หอย
แล้วแหละพี่ต้น
หอย
หอยเชลล์หลุด
มันหลุดออกจากฝา
หอยมันหลุด
เออ
ใช่
ออก
มันเยอะเกิน
คือพูดง่ายๆว่าห้าร้อยอ่ะแค่กระพงตัวเดียวก็ได้แล้วนะ
คุ้มมาก
โอ้มันเกินดีไปเนาะ
ไม่พูดถึงอะถ้าซื้ออันเนี้ยไปแคมปิ้งอะพอดีเลยอะห้าร้อยเนี่ย
อืมแต่มันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวครั้งต่อไป
มันเยอะเกินอะ
อันนี้ก็รวมค่าส่งก็เจ็ดร้อย
มันแล้วแต่สุ่ม
แต่ว่าพี่เมย์
ยี่สิบ
ไม่แต่ส่วนใหญ่นี่ว่านะเขาใส่น่ะ
สั่งมาสองรอบแล้วมันก็ประมาณ
มันก็เยอะประมาณนี้ดิ
มันน่าจะเกินจำนวนราคาอยู่แล้วแหละ
ว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นผัก
อืม
ยังมีอยู่ในนี้อีกนะ
เป็นผมว่ามีนะ
รอบที่แล้วนะไม่ได้กั้งอันนี้
เพราะว่า กั้งนี่ก็น่าจะ
ปลาหมึกอะได้สองตัว
ครึ่งโลอ่ะ
เขาสั่งยังไงอ่ะ
กลางตัวใหญ่มาก
ต้องถามพี่เมย์ครับเนี่ย
ต้องเอฟค่ะพี่ขวัญ
เหมือนเขาเขาใส่กล่องไว้แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะได้
พี่ขวัญ
โอ้โห
อะไรบ้าง
ต้อง
เรา
ส้ม
ต้องดูเลยนะคะว่าเขาลงกี่โมง
อ่ะให้คนดูดูดิได้อะไรบ้าง
คือถ้าถ้า
โอ
ไม่ต้องยกชี้
เขาจะบอกมาเลย้ว่า
ได้หอยเชลล์ปลาหมึก
อ๋อเขาจะลง แค่วันละสองรอบเช้ากับเย็น
กั้งกั้งนะคะ แค่ปลากระพงก็แบบตัวใหญ่มาก
เช้าสี่โมงเช้าแล้วก็สี่โมงเย็นอย่างเงี้ย
ปู
อ๋อมีเขาเคยไลฟ์สด
ถ้า ถ้าเราเอฟ
ปูสองสองอย่างเนาะ
ตอนสี่โมงเช้าอ่ะ
อันนี้เป็นปูดาว
เขาจะส่งของตอนเย็น เราสั่งวันนี้
นี่
นี่
พรุ่งนี้ของก็ได้อย่างเงี้ย
แล้วกุ้งน่ะคือตัวใหญ่มากนะคะ
มันเกินไปเนาะ เออ มันเกิน
นี่ตัวใหญ่มากนะครับ กุ้ง
ให้ดูตัว
ไม่
อันนี้มัน
ใหญ่
ถ้าพี่กินคนเดียวพี่จะสั่งเลย
ออกลูกอันนี้มันอยู่นานแล้วมันออกลูก
เสียดายพี่มันเสีย
พี่ไปด้วยกันกุ้งแม่น้ำ
แต่ บางวันก็จะเป็นบางวันจะมีกุ้งมังกร
ผู้จัดการต้องสั่งพันหนึ่งเลยสองกล่องแกงลูกน้องหมดเลย
อืม
อันนี้ก็ดูอ่ะ ยังสดแบบ
อุ้ยแต่หอยมันหนักโอเคมากเลย
ดีมาก
หอยมันเยอะเว้ย
ลองจิ้มปลาด้วยส้ม
หอยนี่คือไม่หมดนะคะ หอยอันนี้คือปลาหมึกครับอยู่
หอยเย็น
บางคนได้กุ้งมังกรด้วยอ่ะ
โอ้ยมันกิ้ง
ว่าแม่งเลอะโชว์รูมเปล่า
เดี๋ยว ใจนะอาจารย์ประกบกำลังเฉดอยู่เลยอะจะมา
ใส่คืนใส่คืน
หอยเยอะมาก
ความลงไปเลยนี่
ชอบชอบใจก็หอยอ่ะ
แต่ปลานี่ก็ใหญ่อยู่นะ
เอาเอาเอาน้ำแข็งออกก่อนค่ะแม่ปลาไปทำอะไร
ไอ้กระพงนี่ใหญ่นะนี่
ทำอะไรกินมาครับผม
ปลา
ถอด
วันนั้นเอาไปต้ม
กระพงก็
ต้มยำ ต้มยำ
ทอดน้ำปลา
ครั้งที่แล้วเอาไปต้ม
ต้มยำไม่ค่อยอร่อยหรอกกระพงอ่ะ
งั้นก็ทอดน้ำปลาแบบบอยบอก
นี่นะครับคุณผู้ชมก็
มันต้องทอด
กล่องเท่าไหร่นะ
กี่วันถึงพี่เมย์
ฮะ
สุ่มห้าร้อยแล้วก็รวมรวม
ใช่กล่องห้าร้อยค่าค่า
รวม
ผมโดนอะ
กล่องน้ำแข็งนะห้าสิบ
ค่ากล่องน้ำแข็งห้าสิบ
แล้วก็ค่าส่ง
ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเป็น
หัวมึงอะเป็น
ก็เป็นเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เด็กกินอาหารทะเล
ยี่สิบ อ่ะก็ลอง
แล้วพี่สั่งมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง
อย่า
สองครั้งคิดว่าสองครั้งเนี่ย
ลองดูนะครับว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม
ครั้งที่แล้วสั่งมากี่บาท
แต่ส่วนตัวผมผมว่ามันสูสีกับราคาอยู่นะ
ก็เท่ากัน ราคาเดิม
แล้วพี่คิดว่าสั่งมาสองครั้งเนี่ยขาดทุน
คุ้มอยู่นะ
ตอนตอนนี้เหมือนกับอยู่
ไหม
ก็ไม่นะ
ตลาดน่ะเหมือนเหมือนเหมือนอยู่สะพานปลาน่ะ
อ่าไม่ขาดทุน
ได้กำไรหรือขาดทุน
แต่ละคนเสียงดังมาก
เพราะว่ามันก็ได้กินตั้งหลายอย่าง
แต่มันก็
ใช่
เยอะนะเนี่ย อันนี้ถือว่าเยอะจริง
ไม่นี่นี่ว่าคิดว่ามันไม่น่าขาดทุนสักสักรอบหรอกเนาะแต่เขาขายเอาจำนวนไง
ๆอืม
แต่ของเราน่ะคือ
ใช่
อะไรเนี่ย
มัน
ขาขากั้งหรือเปล่าหรือ
หัวมันหลุด
หัว
หัวปูขากั้ง
หัวกั้ง
ด้วยความที่สดนะครับ ถึงกับขาดเลย <laughs> สดจัด
ไอ้ยาฉีดน้ำยาฉีดศพมาเต็มเลย
ว่าบาปตะเกาะเว้ย กว่าที่มาถึงเนอะ
ไม่รู้ใครสั่งตาเพราะว่าเห็นในรถนะมีอีก เขากำลัง
เอ้ยเดี๋ยวลองเงินออกก่อนเว้ย
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เปิดกล่องสุ่มมาเรียบร้อยแต่ส่วนตัวผมนะ ผมว่าคุ้มคุ้มนะคุณผู้ชมคุ้มนะ ก็ถ้าใคร สนใจก็ไปหาเปิดเอานะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
ไทยเลย
สวัสดีครับ